เนี่ยเราก็แม่งเบียดดีชิบหายเลยบวกห้าก็เก่งชิบหายตายห่า สวยมันครับเบียดดีเฉย และลูกนี้ เปิดมาให้เลวาน ยืนตำแหน่งโคตรดี บองนี่ ไอ้เหี้ย มึงสุดไปปะเนี่ย แนะนำร้านบริการเกี่ยวกับเกม FC Online มีทั้งไลน์และเพจ บริการครบวงจรทั้งบริการซื้อขายทีมพร้อมเล่น M ล้วน ปั๊ม M ดึงนักเตะขายยาก และอื่นๆ สนใจแอดไลน์หรือสแกนบนหน้าจอได้เลยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม FC Online นะครับผมสำหรับวันนี้ จะมาเล่นฟูลทีมบาร์เซโลนากันในทีมหลักเราเองนะ ก็หลังจากช่วงล่าสุดที่ผ่านมานี่เปิดได้เลวานนะไอที่ผมเปิดได้คือช่วงเดือนตุลานะครับ เลวานนี่ผมก็เลยเอาเอามาเล่นในฟูลบาซ่านะ ตอนแรกผมเล็งเป็นเอโต้นะครับ ตอนนี้เอาเลวานมาเล่นแทนแล้วมันก็จะได้เป็นบวกห้าผสมบวกแปดไปเซตก็ประมาณนี้เลยนะครับคุณดู มูลค่าทีมรวมทีมนี้อยู่ที่ เก้าจุดสาม ล้านล้านนะครับ ทุกตัวผมตีราคาตลาดให้หมด ถ้าตีบวกเองก็จะงบน้อยลงมาหน่อย อาจจะใช้งบสัก แปดจุดห้า ล้านล้านอะไรอย่างนี้ ถ้าคุณตียามานเองนะ เทคเดียวติดอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้งบน้อยมากนะครับ เพราะว่าถ้าตีราคาตลาดแม่งแพง เดี๋ยวผมเปิดพลังให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเก็บไฮไลท์แล้วก็สรุปนักเตะช่วงท้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็ณปัจจุบันนี้ เอฟ พี ยังไม่ได้เพิ่มนะ สองร้อยหกสิบ กว่าคลิปจะลงก็คิดว่า เอฟ พี มันน่าจะเพิ่มแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ จะเพิ่ม เอฟ พี Go เพิ่ม เอฟ พี ตำแหน่งไหนก็ตามสะดวกตามสบายได้เลย ตำแหน่งปีกนะครับผมที่เลือกมาใช้งานก็เป็นทางด้านยามานกับหลุยส์ฟิโก้นะครับ พลังก็ประมาณนี้เลยนะคุณดู มาเยอะหลุยส์ฟิโก้พลังมาเยอะ เพราะมันเป็นบวกแปดด้วยไงนะ ส่วนยามานนี่บวกห้าพลังเท่านี้ผมก็ถือว่าเยอะแล้ว นะครับ พลังแฝงที่ผมใช้งานก็จะเน้น first touch เป็นส่วนใหญ่อ่ะทางด้านหลุยส์ฟิโก้ผมเน้นเปิดบอลผมก็ยัดเนี่ย เปิดบอลสูง เปิดบอลอะไรอย่างเงี้ยก็ยัดไปนะพลังแฝงก็ดูเอาเลยนะคุณดูไปอย่างรวดเร็ว นะครับ อันนี้คือราคานักเตะ อย่างที่บอกยามานถ้าตีเองผมว่างบเต็มที่ก็ไม่เกิน ห้าแสนนะไม่รวมราคานักเตะนะ อันนี้คือเผื่อราคาไปตีบวกกันเองนะครับผมอ่าหลุยส์ฟิโก้ก็ราคาตลาดราคานี้เลยนะครับอ่ะประวัตินักเตะก็ประมาณนี้เผื่อมีคนอยากเห็นกันเนาะ ทางด้านหน้าเป้าที่เลือกใช้งานก็เป็นทางด้านเลวันดับกี้นะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วจะเก่งอยู่ไหมก็เดี๋ยวรอรับชมในไฮไลท์กับช่วงสรุปท้ายคลิปเอาแล้วกัน นะว่ายังเก่งอยู่ไหมสำหรับเลวานปี CAP บวกแปด นะคือถ้าไม่ได้เปิดได้ผมก็ไม่คิดจะเล่นปีนี้หรอกนะ แต่ไหนๆมันก็เปิดได้ผมก็เลยเอามาทำคลิปเลยแล้วกัน ทางด้านกลางนะครับ ก็เป็นทางด้านยอนครับกับลากิติตนะครับยอนครับนี่ผมดักนานมากเลยปีนี้ มันขาดตลาดไง ซื้อมาตั้งแต่ช่วงทำฟัวแจกแล้วแต่ตอนนั้นแจกผมยังเห็นไฮไลท์แบบไม่จุใจเท่าไหร่ของยอนครับ ผมก็เลยมาเล่นอีกทีมในฟูลบาร์เซโลนาเพื่อดึงศักยภาพนักเตะออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับนี่พลังประมาณนี้เลยนะคุณดูลากิติตนี่ก็เป็นการเล่นครั้งแรกของปีนี้เหมือนกัน ไม่รู้จะเก่งไหมนะ ราคานักเตะก็ตามนี้นะครับผมลืมเปิดประวัตินักเตะให้ดู นี่คือประวัตินักเตะนะครับ ก็สามารถหยุดคลิปดูเอาได้ เผื่อใครเล็งเอาไปลงทีมอะไรไว้ ต่อมาทางด้านเกมรับนะครับ ผมก็เป็นกูมันนะครับ ตำแหน่งจริงนักเตะมันยืน ซี บี แต่ผมบอกเลยยืนกลางรับได้ไม่มีปัญหา จะเด็ดไม่เด็ดก็รอรับชมเอาช่วงตอนเก็บไฮไลท์ ช่วงสรุปนักเตะเหมือนเดิมนะครับ ราคาก็ตามนี้ครับ ห้าแสนไม่แพง นะ ราคากำลังดี อันนี้คือ buff ที่สามารถเอาไปลงได้นะ เขาเรียกว่าอะไรวะ full team ที่สามารถไปลงได้ ก็หลายทีมครับ ต่อมาเป็นทางด้านแบ็คนะครับ ผมแบ็คซ้ายแบ็คขวา ทางด้านแบ็คซ้ายก็เป็นเดสเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ดึงมาจากอาแจกเลย นะ ก็ใช้งานให้คุ้มค่า ทางด้านเจาเซโลก็ผมตีมาเพื่อเล่น full อินเตอร์ไง แต่ว่ามาทำ full บาร์เซโลนาก่อนก็เอามาใช้งานก่อน นะครับ พลังก็ประมาณนี้ นะในทางด้านแบ็ค อันนี้คือพลังแฝงนักเตะนะครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะ ตีราคาตลาดได้เลยซื้อได้เลย แต่เจากาเซโลอาจจะต้องนอกหน่อยเพราะบวกเก้าไง ถ้าหาซื้อกันเองอะนะ อันนี้คือประวัตินักเตะเนาะ ประมาณนี้ นี่เจาเซโลนี่ได้หลายทีมด้วย ต่อมาทางด้าน ซี บี คู่นะครับผมเป็นทางด้านบองกับอาราโฮนะครับ บอกเลยว่าทีเด็ดมากอาราโฮเดี๋ยวรอดูในไฮไลท์ว่าเด็ดยังไงนะพลังแฝงนักเตะก็ตามนี้นะครับผมคนดูที่ยัดไปก็เป็นกระทิงกับกลับไปยืนประจำตำแหน่ง อันนี้กลับไปยืนประจำตำแหน่งผมบอกเลยว่ามันจำเป็นมากนะทางด้านเกมรับอะไม่งั้นหลุดลุ่ยหมดอะ ราคานักเตะก็ตามนี้เลยครับ ไม่ถูกไม่แพงนะ ราคากลางๆ ประวัตินักเตะก็ตามนี้ครับผม ส่วนทางด้านโกผมเอาเลน่ามายืนนะครับ เพราะเชื่อมั่นในมือของพี่ล้นคนนี้เสมอนะ เป็นโกที่ผมชอบที่สุดในเกมแล้ว มีเยอะด้วย ในทีมนี้ผมมีปีไลท์อีกนะ แล้วก็มีปีทีซีอีก มีเยอะอะเลน่ามีเยอะ แต่ทีซีไม่รู้หายไปไหน ไม่ได้ตีบวกทิ้งหรอกมั้งจำไม่ได้เหมือนกันช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่ใช้งานก็ประมาณนี้ ตัวสำรองไม่ได้เอาลงนะ พวกเอโต้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้งาน เพราะว่าเล่นบ่อยๆแล้วอะช่วงเก็บไฮไลท์ก่อนหน้านี้ในทีมอื่นอะก็ลองไปย้อนดูคลิปที่ผ่านมาได้นะสำหรับใครอยากดูไฮไลท์ของเอโต้บวกสาม The Moment เนี่ยลองไปหาย้อนดูได้ แต่ในคลิปนี้ไม่มีครับ ก็แผนที่ใช้งานนะครับ ไม่ใช่แผนนี้นะ แผนนี้คือผมเอาวางโชว์ให้พลังมันสวยเฉยๆ แผนที่จะเล่นจริงๆ คือแผน ซี สาม นะครับ ก็จะเป็นแผนทรงนี้ นะ เป็นกลางรับคู่อาราคิตินนี่โยกมาเล่นกลางรับเลยคูมันก็เล่นกลางรับอยู่แล้ว ก็จะเป็นแผนนี้ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมไฮไลท์กันได้เลยนะครับ เอาแล้วยามาซ้ายเข้าให้ มุมมันพาไป เอาเลวานหลุดเข้าให้ไง ลูกนี้โรตัดด้วยดูท่ายิงเราสิ แล้วซ้ำไงยามา อ้าวสวยโยนเคิร์ฟและเลวานลูกนี้ปั่น โอ้ย ตายมหัศจรรย์ เอา มาปั่นเขาให้เท้าขวาหวานๆโยนครับ เอาวิ่งไปโยนครับ มันต้องอย่างนั้น หมับเขาให้เฮ้ย ยังดียังดียังดี เอาหลุดนะยามาน หมับเขาให้ และเลวานหมักคงให้ของจริงกระโดดขี่คอแล้วมั้งนะ สวยครับเลวานพลิกมาหวานๆแบบนี้ โยนครับปั่นนะ ไปกิติด เลวาน หมับโอ้โหมุมอร่อยจริงๆของพี่เขาคนนี้ โจนครับเปิดมาฟิโก้ และเลวานลูกนี้ฟอนเล่ โอ้ย เอาค้าง เน็ตหลุดเหรอ ดูเฮียอะไรเนี่ย <laughs> เกมเป็นเฮียอะไรเนี่ย อุ๊ยหลุดโยนครับหวานหวาน หมับเขาให้ แน่ อ่ะต้องใจเย็นนิดนึง ดึงโกไปรอแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยลากิติ เสาสองลงจัดโจกันครับเน้นให้ด้วยอ่ะ ปาดหวานหวานโอ้โดนเคลียร์ อือหือหวานเจี๊ยบยามาแล้วปั่น เฮ้ย ปาดหวานหวานโยนครับรับจบ ไม่น่าเล่นท่าเมื่อกี้เลยเอาเอาได้เฉยยามายิงซ้ายเอ้ยซ้ำหวานเจี๊ยบเฉย เลวานไปหวานหวาน โคตรไวสองนาทีในเกมมีละหนึ่งเมตร หมับเขาให้เลวานโอ้ย ดูดูดูอาราโฮแม่งเวอร์จัด ถ้าบวกแปดมันจะเวอร์แค่ไหนวะอยากรู้ว่ะ ดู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 มันเบียดสิโคตรเวอร์เก่งเกิน ลาคิติดปั่นขวา เฮ้ยมันก็ยิงคมเหมือนกันนะ ค่อยว่ากันค่อยๆทำไปทีละทีมเดือนละทีมก็ได้จริงๆอาทิตย์ละทีมเนี่ย ไม่ใช่วันละทีม วันละทีมไม่ไหวเว้ยโอ้โหแล้วเซฟได้ว่ะ พูดไปใครจะเชื่อถ้าไม่มีช็อตเมื่อกี้ให้ดู เอาเบียดหน่อยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล่าง พลิกมายิงไกลนั่นนี่ดักได้หมดอ่ะ ดีมาจากอนาคตไงแล้วแทงหวานหวานลูกนี้ ปิ้ว โดนแล้วหนึ่งเมตร ส่งบอลเบาเบานักเตะเราก็อยู่ห่างกันไกลเกินนะและโยฮันครับเปิดให้เลวาน ไปครับเลวานโอ้โหไปได้อยู่และยามานมาลูกนี้ไม่มีพลาด ยิงเลย อ้าวสวยอุ้ยกระตุกกระตุก ปาดหวานหวานโอ้โหแล้วมันกระตุกอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่ากระตุกอย่างนี้ใจคอไม่ค่อยดี เนี่ยเราพวกแม่งเบียดดีชิบหายเลยบวกห้าก็เก่งชิบหายตายห่า สวยมันครับเบียดดีเฉย และลูกนี้ เปิดมาให้เลวาน ยืนตำแหน่งโคตรดี โอ้ย โอ้ยนี่ไงเอาเราโคจัดให้กูไอ้ที่มันเก่งเกินอันนี้จะบวกห้าเองนะถ้าบวกแปดแม่งจะขนาดไหน สรุปบวกแปดไม่เก่งเก่งบวกห้า บองนี่ ไอ้เหี้ย มันสุดไปปะเนี่ย และบอง และบองเอ้ยเอ้ยเลวาน โอ้โห โอ้ยยามานไม่ได้ตัดแต่บองได้ตัดเยอะ ขึ้นบนหายยามานและยามานเปิดลูกนี้โยฮันเคิร์ฟบอลเล่ วิเล่นในอาแจกมันไม่เก่งเลย แม่งมาเก่งในฟูบาเซโลนาดูก็รู้ว่าใจมันรักทีมไหน อุ้ยกูมัน และพาวเวอร์โอ้โห ยามานวิ่งไป ยามานวิ่งไปยามานวิ่งไป ยามานวิ่งไป ส่งนิ่มๆและโยนครับโลชอตหวดจริงครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับไฮไลท์ฟูลทีมบาร์เซโลนามูลค่าทีมก็ เก้าจุดสาม ล้านล้าน แต่ชื่อคลิปเดี๋ยวผมตีไป เก้า ล้านล้านแล้วกันเลขกลมๆมันสวยดี ก็เดี๋ยวเปิดไปที่ตัวแรกเลยนะครับผมสำหรับทางด้านเลวันดอฟกี้นะครับ ตัวนี้ก็ผมว่ามันหม่งดีหม่งเทพเหมือนเดิมอะเรื่องการเบียดการยิงไกลผมว่าทำได้ดีอยู่นะ ก็ถ้าใครงบน้อยก็ไม่ต้องไปซื้อ ซี ซี บวกแปดก็ได้สามารถเล่นปี CAP ได้เลย ก็คือเก่งชอบผมชอบมากนะโดยรวมก็คือจบได้ทุกรูปแบบแล้วลูกหม่งผมบอกเลยว่าอย่างเก่ง แต่ว่าจะหม่งเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีตัวเปิดบอลที่ดีด้วย ถ้าตัวเปิดบอลไม่ดีมันก็หม่งยากอะครับพยายามหาตัวเปิดบอลดีๆอย่างผมเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่าถ้าได้เลวันมาก็ก็ต้องมีตัวเปิดที่ดีก็หลุยส์ฟิโก้หลุยส์ฟิโก้ก็คือมีทั้งความเร็วการเปิดบอลเรื่องเบียดอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะหลุยส์ฟิโก้ลูกยิงไกลนี่ไม่ค่อยมี เพราะว่าผมชอบเปิดโหม่ง ผมบอกเลยเลวานเปิดมาให้เลวานโหม่งหวานๆอย่างเงี้ยเป็นคู่หู combo ที่ดีนะสองตัวนี้ควรมีติดทีม นะข้อเสียของเลวานก็คือถ้ามาเล่นทะลุช่องผมว่าเล่นลำบาก แนะนำให้เล่นเปิดโหม่งไม่ก็ยิงไกลของหลุยส์ฟิโก้ก็พยายามอย่าลากเยอะนะครับเพราะมันมันดีแค่ออกตัวนะมันลากยาวผมว่ามันลากไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหลุยส์ฟิโก้ต่อมาเป็นทางด้านยามานะครับยามานี่มีเปิดบอลเท้าซ้ายมีเปิดให้เห็นบอกเลยว่าก็ใช้งานได้เหมือนกันนะไม่แย่นะยามานี่เอามาเล่นตอน full ยี่สิบสี่ อี พี เอาจริงๆตั้งแต่แรกเริ่มมาตั้งใจจะเอามาลง full บาร์เซโลนาอยู่แล้วแต่ว่าทำยี่สิบสี่ อี พี ลงไปก่อนไงก็เลยได้ไปลงในคลิปนู้นไปก่อนก็ข้อดีก็พูดไปหมดแล้วนะข้อเสียที่เห็นของยามานี่ก็เลี่ยงแค่เท้าข้างที่ไม่ถนัดแค่นั้นเลยเรื่องการยิงไกลของยามานผมก็ยิงได้ดีนะพยายามเอาเข้าข้างซ้ายมายิงลูกปั่นก็เข้าปกติเลยเก่งนะยามานเก่งมากก็ไม่น่าขายยามานก็น่าจะเก็บไว้เพราะว่ามันราคาบั๊กไงก็เก็บไว้แค่นั้นแหละเก็บไว้ต่อมาเป็นทางด้านโยฮันครับนะครับก็ได้เห็นลูกที่แบบจังหวะหลายๆจังหวะที่เก่งขึ้นมานะแต่ว่าถ้าใครงบไม่ถึง ยู ที สามารถเล่น เอช จี บวกห้าได้เลยผมบอกเลยคนที่งบน้อยอ่ะเพราะว่าจากที่เจอเล่นจริงนะมันมันห่างกันไม่ได้มากเท่าไหร่นะเว้ย เอช จี กับ ยู ที เนี่ยถ้าต่างแบบเห็นผลอาจจะเป็น ดี ซี อย่างเงี้ย ถ้าเป็น เอช จี เทียบกับ ดี ซี อย่างเงี้ยต่างเห็นผลเลยแต่ถ้าเป็น ยู ที ผมก็ว่ามันก็เพิ่มมาแค่นิดหน่อยเรื่องความเร็วเรื่องการยิงการส่งอะไรพวกนี้มันก็พอๆกันยิงไกลดีครับตัวนี้ใครหาตัวยิงไกลก็ใช้งานได้เลยไม่มีปัญหาจ่ายบอลดียิงไกลดีสร้างจังหวะให้เพื่อนได้ดีมากโดยรวมผมว่ามันก็คุ้มค่าตัวแหละใครเก็บ M ซื้อไหวก็ซื้อไปเถอะมันไม่ถึง สองแสนอะพลังเยอะอยู่นะต่อมาเป็นทางด้านลาคิติชนะครับก็ไม่เหมาะนะเอาจริงๆเกมรับอะมันเหมาะกับยืน ซี เอ็ม ไม่ก็ยืนกลางรุกไปเลยเอาไว้จ่ายไว้ยิงไกลอะไรพวกนี้โอเคอยู่เอาไว้เบียดไม่คุ้มครับบอกไว้ก่อนนะใครหายืนกลางรับผมแนะนำเป็นเปอร์ตีแทนแล้วกันถ้ามีงบหน่อยเปอร์ตี แอล เอ็น อย่างเงี้ยเล่นเกมรับสบายขึ้นเยอะเลย ลาคิติชเกมรับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะแต่เรื่องยิงไกลก็ไว้ใจได้เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยิงไกลดีนะครับผมแค่ปะทะไม่ดีเฉยๆประมาณนี้มันก็พอเบียดได้แหละแต่ก็ไม่ได้ดีมากเหมือนแบบเปอร์ตีอ่ะเปอร์ตีมันครบกว่าใครเล่นบาซ่าก็ลองเล่นเปอร์ตีดูอันนี้แนะนำเล่นง่ายกว่าส่วนทางด้านกูมันนะครับอันนี้เป็นการใช้งานเกมรับครั้งแรกของผมเลยมั้งปกติจำไม่ได้จำไม่ได้แล้วอ่ะผมแบบไม่ได้เล่นตัวนี้นานมากผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เล่นในตำแหน่งไหนไปแต่ในคลิปนี้เล่นกลางรับก็คือแม่งเข้าบอลโคตรโหด เข้าบอลดีนะความเร็วดูน้อยๆแต่วิ่งไปยิงได้อะผมบอกเลยอย่างเดือด บูมันเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้ด้วยจริงๆอย่างคุ้มนะเอามายืนคู่เปอร์ตี แอล เอ็น อย่างเงี้ยผมว่าได้เป็นคู่เทพนะครับคู่เทพกลางรับบาร์เซโลนาดีๆเลยนะแล้วมันถูกด้วยประเด็นคือมันถูกผมแนะนำเลยหาซื้อมาใช้งานได้นะครับเวลาใช้งานก็เลี่ยงแค่ข้างไม่ถนัดนะเวลายิงไกลก็เน้นขวาไปอย่างเดียวอ่ะแม่งยิงโคตรดีแนะนำอันนี้แนะนำจริงต่อมาเป็นทางด้านเดนนะครับก็เล่นดีนะแต่ว่าปัญหาใหญ่ๆเลยคือมันมันกิน เอฟ พี เว้ยอาจจะต้องรอในอนาคตก็ถ้า เอฟ พี เพิ่มแล้วก็สามารถหาใช้งานได้เลยมันมันติดปัญหาแค่ เอฟ พี มันแน่นเฉยๆอ่ะเพราะเล่นจริงมันก็วิ่งดีตัดบอลได้ไม่มีปัญหาเปิดบอลได้เหมือนกันเล่นแบ็คบุกได้สบายเลยบอกเลยต่อมาเป็นทางด้านบองนะครับก็เก่งเหมือนเดิมนะครับบองใครงบไม่ถึง เอช จี ก็เล่นปีนี้ได้เพราะราคาก็ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยสำหรับ ปี แอล เอ็น ก็เรื่องการปะทะอะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีครับกลางอากาศก็เคลียร์บอลได้เรื่องงานเบียดอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหามันใช้งานได้คุณดูเก่งได้เนี่ยหาไปลงแมนยูก็ได้เนี่ยไม่แพงกองหลังแมนยูส่วนใหญ่มีแต่ตัวแพงๆก็เอาบองไปยืนเนี่ย นะใครมีงบหน่อยก็ปี เอช จี ผมว่าเก่งแล้วเก่งเก่งจริงนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นเก่งจริงนะงบน้อยซื้อได้ แอล เอ็น นี่กำลังดีแล้วแต่ถ้าต่ำกว่านี้ก็แนะนำให้เก็บ M เพิ่มแล้วมาซื้อปีนี้มันจะเล่นง่ายกว่ามากๆต่อมาอาราโฮนะครับตัวนี้แม่งถูกมากเลยสามแสนกว่าเนี่ยแล้วแม่งเล่นเก่งเก่งแบบเก่งเลยอะคนดูเรื่องการเบียดการปะทะนี่แม่งดีจัดอะไม่ไม่คิดว่ามันเป็นบวกห้านะเว้ยตอนแรกเราเล่นไปแม่ง feeling เหมือนเล่นบวกแปดอะคือแบบแม่งเก่งเกินอันนี้อวยสุดๆบอกเลยเพราะมันเก่งจริงนะครับกองหลังบอกเลยว่าขึ้นเกมยากเอ้ยไม่ใช่กองหน้าของเขานี่ขึ้นเกมยากนะกองหลังเรานี่อาราโฮแม่งรับจบจัดอะนะถ้าโดนทะลุช่องแบบแทงยาวมาอย่างเงี้ยเป็นจังหวะพลิกตัวอย่างเงี้ยอาจจะเป็นข้อเสียเปรียบแค่ตรงนี้แต่เรื่องการเข้าบอลการปะทะอะไรพวกนี้ผมให้เป็น the best เลยนะต่อมาเจาอาเซโลครับเก่งครับใช้ เอฟ พี น้อยแม่งคุ้มจัดนะอันนี้แนะนำเลยนะถ้าหาซื้อนอกก็น่าจะประมาณ พันห้าร้อย สองพัน ประมาณนี้เก่งจริงครับใช้ เอฟ พี น้อยแต่ว่าปีนี้ไม่เหมาะกับการเอาไปเล่นกลางรับนะคุณดูเผื่อคนจะซื้อไปยืนกลางรับไงนะถ้าเอาไปยืนกลางรับอย่างเงี้ยเอาเล่นพวกปียูโรพวกยี่สิบสองยูผมว่าแม่งโอเคกว่านะปีนี้คือมันเหมาะกับแบ็คอย่างเดียวเลยนะแต่เอาไปยืนได้ก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ผมว่ามันไม่เหมาะไงพวกยี่สิบสองยูจะเหมาะกว่านะหรือถ้าใครมีงบจะจัดยี่สิบเอ็ดยูเจาอาเซโลนี้แนะนำเลยแต่แม่งแพงแค่นั้นเลยต่อมาเป็นทางด้านโกนะครับเลน่า อ่าน่าจะเป็นเลน่าที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าแม่งกากที่ผายที่สุดละนะครับโดนยิงค่อนข้างง่ายนะปีนี้ถ้าเทียบกับปีไลท์ผมว่าปีไลท์แม่งโอเคกว่านะพลังก็ห่างกันเยอะนะแต่ เอ ไอ ปีไลท์มันดูดีกว่า ปี อี บี เอส มันดูเออเออยังไงก็ไม่รู้อ่ะเวลาใช้งานอ่ะนะด้วยความรู้สึกตอน feeling การเล่นแบบสดๆอ่ะนะ รู้สึกว่ามันโดนยิงไกลโดนยิงทุกรูปแบบมันแบบง่ายเกินอันนี้ไม่ไม่แนะนำและอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นการเล่นครั้งที่สองแล้วรอบที่แล้วจำไม่ได้ลงในฟูลอะไรไปแต่จำได้ว่าเคยเล่นรอบนึงแล้ว อี บี เอส เนี่ยแม่งไม่เก่งแล้วรอบนี้มาเล่นอีกรอบก็ไม่เก่งเหมือนเดิมก็ไม่แนะนำอ่ะไปเพิ่ม เอฟ พี ตำแหน่งอื่นใช้เลน่าปีไลท์อย่างเงี้ยโอเคว่ะปีนี้ไม่แนะนำยืนยันคำตอบไม่แนะนำจริงๆเลน่านะแต่ถ้าใครไม่เชื่อสามารถไปหาซื้อมาเล่นได้ นะโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟูลทีมบาร์เซโลนาเซตนี้ก็ชอบแต่ก็คงต้องโละเพราะว่ามีแผนจะทำบาเยิร์นจะทำมาดริดอะไรในอนาคตเนี้ยก็ค่อยว่ากันบาซ่าเซตนี้ก็คงต้องโละไปเพราะว่ามาดริดน่าน่าจะทำเฟี้ยวอ่ะคุณดูผม spoil ไว้ก่อนเลยช่วงกิจที่ผ่านๆมานี่ก็เปิดได้ซีดานอีกตัวก็เก็บไว้เล่นอ่ะก็ต้องมาดริดแล้วแหละมัน ฝรั่งเศสไม่ค่อยชอบอะดิตัวมาดริดในทีมเรามีเยอะทำมาดริดน่าจะสบายกว่าก็ค่อยว่ากันในอนาคตเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะมูลค่าทีมพูดอีกรอบก็ประมาณ เก้าจุดสาม ล้านล้าน ใครจะทำตามก็ทำตามได้ผมว่าเล่นง่ายสบายมือนะใครจะแบบลดตำแหน่งไหนเพิ่มตำแหน่งไหนก็ตามสะดวกตามสบายแต่ที่แนะนำอย่างแรกเลยก็คือเปอร์ตีกลางรับคู่กูมันจะเล่นง่ายแล้วก็โกเปลี่ยนเลน่าไปเล่นตัวอื่นก็ได้หรือจะลดปีมาเล่นปีไลท์ก็ได้เลน่าโอเคกว่าปีนี้ถ้าไม่ติดว่าล็อกไว้นี่ตีบวกเก้าให้ดูละประมาณนี้ประมาณนี้คลิปนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคนดูเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปประมาณนี้แหละไปแล้วครับ